ก่อนโรงงิ้วอยู่ไหนนะ
เนี่ยอยู่
เนี่ยเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือปลูกโรงงิ้วกลางคลองเลย
โอ้โห
แล้วคนดูมานั่งตรงเนี้ยแล้วโรงงิ้วก็ต่อเนี่ย
อ๋อเหรอสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ บรรยากาศดีมาก
แกงหลงลงนะ
รวยรวยรวยสิ่งที่อยากทำ อันนี้ อันนี้เรียกว่าถวายซิวทอใช่ไหมฮะ
ซิวทอสิวทอ
สิวทอ
ถวายอา อากินบ้อเนี่ย
กิมบ้อเนี่ย
ค่ะ
ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมมาที่โรงเจท่งจี๊ตึ๊งนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะฮะชม ศาลเจ้าโรงเจนะฮะท่งจี๊ตึ๊งด้านในนะครับ ครับ ด้านในนะฮะองค์ประธานนะฮะตรงกลางนะฮะก็จะเป็นองค์กิมบ้อเนี่ยนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นองค์ยูไลฮุกโจ้นะครับ มือนะครับ ก็จะเป็นกวนอูเสี่ยงตีนะครับ เดินผ่านเข้ามาด้านในนะครับด้านขวามือขององค์ประธานนะครับก็จะเป็น กวนอิมเนี่ยเนี้ย กวนซืออิมผูศักนะฮะ เข้ามาด้านหลังนะครับ ก็จะพบกับ เจ้าพ่อเฮงเจียนะครับท่านประทับอยู่ด้านด้านนี้นะครับเพื่อน ด้านซ้ายด้านในนะครับ ก็จะเป็น กวงเทียงหุกโจ้นะครับ อันนี้อาหารเจ
เจค่ะ
อ๋ออาหารเจ
อาหารเจค่ะ
อาหารเจทานข้าวทานข้าว
อันนี้บุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่ ครับเขาก็จะมีอาหารเลี้ยงนะครับ อาหารเจนะครับเพื่อนๆน่าทานทีเดียวเลยนะครับ อันนี้มะระ อันนี้แกงลูกชิ้นนะครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นเส้นฉ่าย
เกี๊ยมไฉ่อันนี้ก็ต้มจืด
ต้มจืดวุ้นเส้น
วุ้นเส้น อันนี้ก็ผัดหน่อไม้
ผัดหน่อไม้ขี้เมา
อันนี้ก็น้ำพริกอะไรครับ เจี๊ยจอยเจี๊ย ขอเจี๊ยหน่อย
อ๋อกินกินอยู่เพื่อคุณ มันจะเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันจะเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่ได้เข้า
อุ้ยบาปกรรม
ไอเฮียก็บอกว่าเขาทักมาเราไม่ได้อ่านเลย
มันจะอร่อยอยู่
มัวแต่อร่อย
อ่านพวกนี้อยู่ว่าอันนี้มันคืออะไรนี่คืออะไร
แหมอร่อยอร่อยใหญ่เลย
อ่านอย่างเคร่งเครียด
สมัยก่อนที่ปลูกหลงนิ้วกลางคลองจริงๆเลยเนี่ยคือ นะ นี่ปลูกใช่กลางคลองเลยนี่หน้าโรงเจตรงนี้ ปลูกไปครึ่งคลองเลยครับ
ไหนไหนดูหน่อยซิ
นี่ครับนี่ครับ
ไหนไหน
ดูลูกงิ้วกลางคลอง
โอ้ โอ
นี่หลง้งิ้วมาครึ่งคลองเลยนี่
โอ้
อันนี้งิ้วกลางคลองจริงๆเลย เห็นไหม
อันนี้รูปประมาณปีไหนครับพี่พี่เก้า
อ่าสิบสิบเกือบเกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีแล้ว
ครับผม
อ๋อแล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้ปลูกกรุงนิ้วกลางคลองแล้ว
คนที่ปลูกเป็นเสียชีวิตไปหมดแล้ว
อ๋อครับ
เหลือแต่รุ่นใหม่ทำไม่เป็นเลย
โอเค
ครับผม
โอเคครับโอ้คลาสสิกมาก
ร้อยห้าสิบกว่าปีครับ
ร้อยห้าสิบกว่าปีเลยอืม ก็คือตรงองค์องค์ประธานก็จะเป็นกิมบ้อเนี่ยเนี้ย
กิมบอกิมบอสมัยก่อนกราบไหว้แต่กระจก
อ๋อ
ใช่แล้วตอนหลังท่านไป เข้าฝันคนที่ลำปาง ว่าในคลองดำเนินมีกิมบอแต่ไม่มีองค์เขาก็เลยล่องเรือมาหา
อืม
แล้วก็กลับไปตัดต้นหนึ่งต้นใหญ่ สร้างเป็นองค์กิมบอลงเรือมาถวาย
อ๋อตอนแรกเป็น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 องค์กระจกเป็นลักษณะเป็นกระจกกราบว่าโอ้ เอ๊ะแล้วเมื่อกี้นี่เห็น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 เอ่อกวนอิมผูสักหอสักที่มีมีองค์ที่อยู่ในกระจกนั่นคือเป็น
องค์กระจกก็คือร้อยกว่าปีแล้วปวกขึ้น
อ๋อ
แล้วทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ถ้าแตะนิดเดียวองค์ท่านจะหลุด
อ๋อก็เลย
เขาก็เลยต้องสร้างสร้างไว้ในตู้กระจกแล้วก็เชิญองค์ใหม่จากเมืองจีนมา
ก็เลยสร้างไว้ อ๋อครับอืมคลาสสิกมาก
ครับ ครับผม ครับพี่ครับ ครับเดี๋ยวส่งให้เฮียช้าง ยี่สิบชั่วโมงครับ
โอ้วันนี้วันนี้ลำชื่อเสียงด้วย
นั่นก็ใหญ่นั่นก็ใหญ่วัดกั้ง ใช่นั่นอากงเนี้ยนั่นก็ เนี่ยเออ
กิมบ้อหลวงพี่กิมบ้อนะครับ
เนี่ยตรง
ร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วอี
ใช่
ใช่
องค์เก่าแก่
เป็นกระดาษกระดาษหมดเลย
ตัวเพียงอ่า ใช่ วงเพียงเจ้า
หวงเฮียงเหียงเต๋า
เจ้าไทย แล้วสือแปะเขาก็มีวัดอันฉาก แก้ว
อันนี้หลวงพี่กิมบ้อสมัยก่อนไหว้แต่กระจก
อ๋อ
ไหว้แต่กระจกแล้วทีนี้
มีองค์นะเออ
ไม่มีองค์แล้วพอดีเขาไปเข้าฝันคนที่ลำปางเขาก็มาล่องเรือดู มามาเจอที่นี่ไม่มีองค์เขาก็กลับไป
อ๋อ
ไปทำองค์มาล่องเรือมาถวาย
เออ
ครับ
กิมบ้อหน้ายิ้มเลยนะเนี่ยเออ เออ
อีอีเดี๋ยวเก่งเฮียครับอีใช่ครับ
ได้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  เออไหนไหนไหนอีอ่ะ
อีปักอธิษฐานจุยหุกซิง
เออเออเหมือนกันเลยเออเอออันเนี้ย
ครับทีเดียวเลยเหมือนกัน ใช่อุยหุกซิงอันเนี้ย ชอบ
จ๋าครับ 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 จ๋าครับ
ได้จ้ะ แจกกันเออ นะ
เจ๊ เจ๊ครับหันหน้ามาทางนี้หน่อยยืนยืนด้วยยืนก่อนพอดีครับหันหน้ามาทางนี้
เบสถ่ายรูปเออเบสถ่ายรูป
เหรอเออเออได้
อ่าให้เจ๊ให้เจ๊
เออได้ได้ได้หมดแล้วคุยกันเลย วันนี้วันนี้ว่าเลยมาทำงาน
ให้เจ๊ยืนตรงกลางหันหน้ามา
ทำงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาใหม่
เอามา
โอเคครับ
เป็นวิดีโอ
กิมบอเนี่ยเนี่ยปอหอ ตู้ไฟคุณภาพ เค เจ แอล วันนี้เจ๊จวงได้มาร่วมบุญเฮงเฮงรวยรวยเซงลี่ตัวทางบ้วงซื่อเฮง
เฮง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 ครับ
พี่พี่กับอาจารย์
นะฮะถุงพลาสติกวางแผกนะฮะมาร่วมบุญในครั้งนี้นะฮะกิมบ่อนี่เนี่ยประธานพรเซงลี่ตัวทางบ้วงซื่อเฮง
อ่า
เฮง
เฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับเจ๊เคงด้วยนะฮะเจ๊อาด้วยนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี คณะงิ้วไซยหงได้มาร่วมบุญกับเจ๊จวงเจ้าของโรงงานตู้ไฟ เค เจ แอล นะฮะ
อ่า
มาแล้วเฮงมาแล้วรวยสุขภาพแข็งแรง
อ่านด้วยตามใหม่อ่านนี่ใหม่
สุขภาพแข็งแรงเซงลี่ตัวถังบ้วงสื่อเฮง นะฮะ ทางคณะดนตรี หิมนะฮะ ขึ้นมาแสดงในศาลเจ้านะครับ อาจารย์หวัง ก็เตรียมเตรียมตัวนะครับให้ลูกน้องของเรา นะฮะเนี่ยฮะโอ้โห อืม โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
กลางคลองจริงๆนะ
สุดจริงนะ
นะ
อืมเนี่ยกลางกองจริงๆคณะงิ้วไซโยคงมาร้องเกียร์เสียหวย
โอ้โห ครับ
นะฮะแล้วก็มีนางฟ้ามาประทานพรนะครับ
โอเค
ให้กับคณะกรรมการเพื่อขอพรขอบารมีจากองค์เจ้าแม่
อ่าฮะ
นากิมบ้อนะครับ
ครับ
โรงเจท่งจี๊ตึ๊งแห่งนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะฮะให้ทุกๆท่านมาร่วมงานกันเยอะๆมาแล้วเฮงมาแล้วรวย มาแล้วอายุมั่นฝันยืนนะครับ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวของท่านเองศรัทธามีบารมีเกิดยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งไหว้ยิ่งรวย นะฮะซึ่งเป็นงานประจำปีซิโก นะงานเทกระจาดนะครับทุกๆปี และสำหรับค่ำคืนนี้วันนี้ เปรียบเสมือนวันเกิดของกิมบอเนี่ยเนี่ยนะฮะเป็นวันเกิดของท่านด้วยเป็นวันดีเป็นวันเกิดนะฮะ เจ๊จวงนะครับเจ๊กัญญาและก็ทีมงานของท่าน นะฮะ ได้สละเวลามาร่วมงานนะฮะในค่ำคืนนี้เพราะรู้ว่าวันนี้เป็นวันดีเป็นวันเกิด ขององค์เจ้าแม่กิมบอเนี่ยเนี่ย โรงเจท่งจี๊ตึ๊ง แล้วก็มีคณะงิ้วไซยงฮงนะฮะปีนี้เข้าปีที่หกแล้วแล้วก็ทำสัญญาต่ออีกสามปีนะฮะ เฮียเก้าบอกว่าให้เล่นกันไปยาวๆเลยนะฮะทำสัญญาต่ออีกสามปีถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์ ก็ ทางคณะกรรมการท่งจี๊ตึ๊งนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณ เจ้าของตู้ไฟ เค เจ แอล ร่วมทำหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ร่วมทำหนึ่ง
คุณมนตรีกับซอสองสองอัน
แล้วก็คุณมนตรีปัทยสุขพร้อมกับซอ ทำบุญ สองพัน บาทนะครับ ไปร่วมงานกันมากมาย นะฮะวันนี้เป็นวันเกิดของกิมบอนเนียเนี่ยด้วยนะฮะ
อันนี้อุปกรณ์แสดงเจ็ดนางฟ้าใช่ไหมครับ
วันเกิดของท่านด้วย นะฮะ อย่าหมุนก็ได้เจหลีอย่าหมุนก็ได้
เหยียบเหยียบเหยียบมาทางนี้อ่าเหยียบเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปโอเค อ่า อ่าแล้วนะครับเพราะอ่านะครับหนึ่งสอง อ่าใหม่อ่าอ่ากล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
อี เดี๋ยวขอเชิญอีกทีหนึ่ง มาทุกท่านเลยนะฮะทุกท่านเลยขอเชิญหน้ากิมบ้อเลยคณะกรรมการเชิญท่านประธานด้วยนะครับเชิญเลยฮะเอาเก้าอี้มานี่นั่งนี่เลยฮะนั่งนี่เลยนี่ครับ หน้ากิมบ้อ ไอ้ลงโอเคนะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ เอาเก้าอี้มาก่อน ครับผมโค้ง ผู้ใหญ่ครับลุงลุงจะลุงเชิญครับ ครับมองกล้อง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เสริมบารมี ศรัทธามีบารมีเกิด